มหาศึกล้างพิภพ Swallowed Star สิบสี่ บทที่ ห้าสิบเอ็ด สัตว์ประหลาดอวกาศ หลังจากออกจากเผ่าเจดีย์พวกเขาก็บินด้วยความเร็วแสงด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงของยานดาวเคราะห์หวินโม่ มันยังคงง่ายสำหรับพวกเขาในการดูและบันทึกทุกสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก หลัวเฟิง ดีแลนและคนอื่นๆ ได้รับความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับวัฒนธรรมของเผ่าพันธุ์นี้ ในวันที่ สิบแปด ของการบินพวกเขาเพิ่งจะมาถึงเมืองศักดิ์สิทธิ์ ระหว่างทางมาที่นี่เรามักจะเห็นการต่อสู้และการสังหารที่ด้านล่าง เกิดอะไรขึ้น หลัวเฟิงออกมาจากที่พักของเขาขณะดูภาพเขาถามผู้เฒ่าซีฟานฉีด้วยความสงสัย กฎของเผ่าพันธุ์เราคือเมื่อมีพลังถึงระดับจักรวาล เขาจะต้องออกจากเผ่าและออกท่องไปยังที่ต่างๆเพื่อฝึกฝนตัวเองเป็นเวลานานนับพันปีเพื่อไปให้ถึงผู้ครองแดน หลังจากนั้นพวกเขาจะสามารถกลับคืนสู่เผ่าได้ ผู้เฒ่าซีฟานฉีกล่าว การพเนจรอยู่ข้างนอก การสู้รบและการสังหารก็เป็นเรื่องปกติ ไม่ได้มีกฎห้ามเหรอ หลัวเฟิงถาม เดิมทีพวกเราก็มีจำนวนประชากรน้อยอยู่แล้วดังนั้นพวกเราจึงต้องการแข่งขันกันเพื่อฝึกฝนตัวเอง ผู้แข็งแกร่งต้องได้รับการฝึกฝนผ่านการต่อสู้ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องห้าม ผู้เฒ่าซีฟานฉีกล่าวอย่างเฉยเมย ยิ่งไปกว่านั้น หลังจากที่กลายเป็นระดับอมตะแล้วเท่านั้นที่จะสามารถยืนบนจุดสูงสุดของเผ่าพันธุ์ได้ ไม่เช่นนั้น ถ้าไม่ไปถึงระดับอมตะผู้คนจะมีช่วงชีวิตที่สั้น ผู้คนในเผ่าพันธุ์ของพวกเราจะไม่สามารถเป็นนักรบที่สมบูรณ์ได้ พวกเขาจะไม่มีประโยชน์ต่อการอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ นายท่าน นั่นตรงนั้นมองไปข้างหน้า นั่นคือเมืองศักดิ์สิทธิ์ ผู้เฒ่าซีฟานฉีกล่าว ยานดาวเคราะห์หวินโม่ชะลอตัวลง หลัวเฟิงมองลงไป มีเมืองโบราณที่สง่างามอย่างเหลือเชื่อตั้งอยู่ท่ามกลางถิ่นทุรกันดาร เมืองนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งแสน กิโลเมตร และลักษณะที่ตระการตาที่สุดคือรูปปั้นทองคำบริสุทธิ์ที่สูงถึง หนึ่งหมื่น กิโลเมตร แม้แต่จากภายในยานหลัวเฟิงก็มองเห็นได้ชัดเจน ยานแล่นลงจอดอย่างช้าๆ เมื่อประตูห้องโดยสารเปิดออกหลัวเฟิงดีแลนอารักขาระดับผู้ครองดาวห้าคน คาชนาและผู้อาวุโสซีฟานฉี ทั้งหมดเดินลงจากยาน หลังจากนั้น หลัวเฟิงก็เก็บยานของเขาไว้ในแหวนมิติ นายท่านเห็นรูปปั้นนั้นไหม ผู้เฒ่าชี้ไปที่รูปปั้นทองคำบริสุทธิ์ที่ตระการตาที่สุดในเมือง นั่นคือซีหลัวตั๋ว ซีหลัวตั๋วผู้ยิ่งใหญ่ ทุกๆเวลาจะมีนักรบจำนวนนับไม่ถ้วนวิ่งเข้ามากราบไหว้สถานที่นี้ รูปปั้นที่สูง หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสิบเก้า กิโลเมตร แค่ส่วนขาเพียงอย่างเดียวก็สูงถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตร หลัวเฟิงพยักหน้าเขารู้สึกตื่นเต้นอยู่ภายใน ทั้งเผ่าพันธุ์ทำการกราบไหว้บูชามานับไม่ถ้วน เข้าไปในเมืองกันเถอะ ผู้เฒ่ายิ้ม นายท่านต้องจำไว้ข้อหนึ่ง เนื่องจากเมืองศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่พิเศษและมีอัจฉริยภาพนับไม่ถ้วนของเผ่าพันธุ์เขาทองของพวกเรามารวมกัน นี่จึงถือได้ว่าเป็นอนาคตของเผ่าพันธุ์ของเรา ดังนั้น การสังหารกันภายในเมืองจึงถูกห้าม ถ้าจะสู้กันเราต้องออกไปข้างนอก ออกไปสู่สังเวียนใหญ่หากต้องการจะสู้กัน หลัวเฟิงและกลุ่มของเขามุ่งหน้าเข้าสู่เมืองโบราณศักดิ์สิทธิ์ มีผู้อยู่อาศัยจำนวนมากภายในเมือง ซีหลัวตั๋ว หลัวเฟิงยืนอยู่ในลานกว้างเขามองขึ้นไปที่รูปปั้นทองคำขนาดใหญ่ ดวงตาของเขาดูเหมือนจะห้อมล้อมจักรวาลที่ไม่มีที่สิ้นสุด แต่ไม่มีความรู้สึกกดดันหรือการบังคับเลย กลับมีความเงียบสงบแทน ไม่ว่าจะร้อนใจแค่ไหน ตราบใดที่เขามองไปที่รูปปั้นปัญหาของเขาจะหายไปทันที แม้ว่าเราจะไม่ได้มองดูตัวจริง แต่จากรูปปั้นนี้ ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาจะเป็นผู้นำทั้งเผ่าพันธุ์ภายในจักรวาลอันกว้างใหญ่ได้ ขณะที่หลัวเฟิงนึกถึงความสำเร็จของเผ่าพันธุ์เขาทองผู้ยิ่งใหญ่ มีคนหลายคนภายในเมืองต่างก็มองดู กลุ่มของหลัวเฟิงอย่างสงสัยและตกตะลึง ดูสิมนุษย์ มนุษย์นี่ ฉันได้กลิ่นรูปแบบชีวิตที่มีเลือดและเนื้อจากเจ้านั่น อย่างไรก็ตามพวกมันไม่มีตราประทับบนตัว ความโกลาหลนั้นยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เผ่าเขาทองค้นพบมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆ เป็นเรื่องยากที่จะเห็นมนุษย์ในโลกหลาว แต่บางครั้งอาจเห็นมนุษย์ที่ได้รับเชิญมาที่นี่ ที่เมืองศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ คนที่เข้ามาได้นั้นจึงมีแต่บุคคลระดับสูง หืม หลัวเฟิงสังเกตว่าเขากำลังถูกจับตามอง ไปกันเถอะหลัวเฟิงสั่ง ครับนายท่าน ทั้งกลุ่มปฏิบัติตามโดยทันที มนุษย์ เจ้าอยู่ในระดับผู้ครองแดนขั้นที่เก้าเท่านั้น แต่เจ้ากล้ามาที่เมืองศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าเขาทองของพวกเรา เจ้าคงต้องเป็นหนึ่งในอัจฉริยะอย่างแท้จริงของมนุษยชาติสินะ ข้า คันโนะ ท้าทายเจ้า เด็กหนุ่มที่คล้ายกับรูปปั้นสีทองเขามีผิวสีแดงเข้มบนหลังของเขามีตะพดยาว สีทองเข้ม เขาคำรามไปที่หลัวเฟิง ท้าทาย หลัวเฟิงมองไปที่เด็กหนุ่มคนนี้ เด็กคนนี้ยังอยู่ในระดับผู้ครองแดนขั้นที่เก้าอีกด้วย นายท่าน ไม่ต้องสนใจ ผู้เฒ่าซีฟานฉีกล่าวขณะที่เขายืนอยู่ ข้างๆหลัวเฟิง เนื่องจากมีคนจำนวนมากมาที่เมืองศักดิ์สิทธิ์ และหลายคนเป็นอัจฉริยะอย่างแท้จริง จึงมีการแข่งขันระหว่างอัจฉริยะของมนุษยชาติกับอัจฉริยะของเผ่าพันธุ์ของเรา มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้น ดังนั้น รุ่นน้องหลายคนจึงท้าทายอัจฉริยะของมนุษย์เมื่อพวกเขาเห็นพวกเรา อย่างไรก็ตาม นายท่านไม่ต้องยุ่งกับพวกเขาและพวกเขาจะไม่กล้าไล่ตามนายท่านมาอีก หลังจากที่ผู้อาวุโสพูดจบ เขาก็ส่งคลื่นพลังงานไร้ลักษณ์ระดับอมตะออกมา มันทำให้กลุ่มของเผ่าเขาทองกระโดดออกไปด้วยความตกใจ ฮึม ผู้เฒ่าซีฟานฉีพ่นลมอย่างเย็นชา ไม่มีใครกล้าหยุดพวกเขาอีกต่อไป เขายิ้มขณะกล่าวว่า ไปเยี่ยมเถียนในวังกันเถอะ หลัวเฟิงและกลุ่มเดินอยู่ภายในเมืองท่ามกลางสายตานับไม่ถ้วน มนุษย์ มีมนุษย์อยู่ในเมืองศักดิ์สิทธิ์ ผู้นำคือผู้ครองแดนขั้นที่เก้า ต้องเป็นอัจฉริยะของมนุษย์แน่ๆ อัจฉริยะอย่างแท้จริงของมนุษยชาติได้มาถึงเมืองศักดิ์สิทธิ์แล้ว ข่าวแพร่กระจายอย่างรวดเร็วราวกับพายุหมุนมันแพร่ไปทั่วทั้งเมืองศักดิ์สิทธิ์ ที่นั่นรวบรวมอัจฉริยะทั้งหมดจากเผ่าเขาทองทั้งหนึ่งหมื่นเผ่าอัจฉริยะเหล่านี้ล้วนมีจิตวิญญาณแห่งการแข่งขัน เมื่อพวกเขารู้ว่าอัจฉริยะอย่างแท้จริงของมนุษยชาติได้เข้ามายังเมือง ความภาคภูมิใจในเผ่าพันธุ์ของพวกเขาทำให้พวกเขารู้สึกตื่นเต้นและโกรธเคือง ทุกคนต้องการมองหามนุษย์เพื่อท้าทายเขา หลัวเฟิงและกลุ่มได้มาถึงพระราชวังโดเยนแล้ว นี่ นี่ นี่มัน หลัวเฟิงจ้องมองด้วยดวงตาที่เบิกกว้างจากระยะไกล นี่เป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ เมื่อมาถึงบ้านของเผ่าเขาทอง โลกเหลา นี่เป็นครั้งแรกที่หลัวเฟิงตกใจ นายท่าน ผู้เฒ่าซีฟานฉีคาชนาและคนอื่นๆต่างตกใจ ในการแสดงออกของหลัวเฟิงเขาที่ดูสงบและนิ่งเงียบอยู่เสมอขณะที่เขาสูญเสียความสงบของเขาไป ไกลออกไปมีพระราชวังอันงดงามท่ามกลางทิวเขาที่ต่อเนื่องกัน พระราชวังเป็นสีทองเข้มทั้งหมด สูงกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร พื้นที่ที่ใช้ไปเกือบ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร วังนี้ ด้วยวิสัยทัศน์ของหลัวเฟิงไม่มีอะไรเทียบได้กับวังหรูหราที่เขาเคยเห็นมาก่อน ดังนั้นเขาจึงไม่ตกใจกับมัน อย่างไรก็ตาม ที่ทางเข้าวังนี้มีโซ่ดาวสีดำหนาเกือบหนึ่งกิโลเมตร โซ่ดาวสีดำหนาหนึ่งกิโลเมตร ยาวเกือบหนึ่งหมื่นกิโลเมตร โซ่เชื่อมทะลุผ่านชั้นสีเขียวทั้งหมด มีความสูงหกร้อยยี่สิบกิโลเมตร ภาพที่เขาเห็นเหมือนกระดูกและมัดกล้ามเนื้อของสัตว์ประหลาดอวกาศมันหมอบอยู่ที่นั่นเหมือนภูเขาสูงตระหง่านขนาดของมันไม่ด้อยไปกว่าพระราชวังที่อยู่ข้างๆ อวกาศ อวกาศ หลัวเฟิงเบิกตากว้าง เขาตัวสั่นอยู่ภายใน สัตว์ประหลาดอวกาศ เนื่องจากเขาได้ครอบครองร่างของสัตว์ประหลาดเขาทองซึ่งเป็นอันดับหนึ่งของเผ่าพันธุ์สัตว์ประหลาดอวกาศ และถึงแม้ว่าเขาจะได้เห็นจักรวาลมามากแล้วและมีประสบการณ์มากมาย แต่เขาไม่เคยเห็นสัตว์ประหลาดอวกาศลำดับที่สองมาก่อนแม้แต่ซากศพเองในอวกาศก็มีโอกาสน้อยนิดที่จะได้เห็น แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นสัตว์ประหลาดอวกาศตัวอื่น อย่างไรก็ตามสัตว์ประหลาดอวกาศตัวนี้ถูกต้อนจนหมดสิ้นหนทางมันถูก ล่ามด้วยโซ่ดาวสีดำที่เจาะทะลุร่างกายของมัน ฮ่าฮ่าฮ่า ผู้อาวุโสซีฟานฉีหัวเราะ นายท่าน ตกตะลึงกับสัตว์อสูรในอวกาศตัวนี้งั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า สัตว์ร้ายอวกาศนี้เป็นหนึ่งในสิบสองสายเลือดขั้นสุดยอดของสัตว์ประหลาดอวกาศ สัตว์ประหลาดฮุยซัวมันอยู่ในระดับขั้นสูงสุดของผู้ครองแดน แม้ว่าจะเป็นเพียงจุดสุดยอดในระดับผู้ครองแดน แต่ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของมันทำให้ตัวตนอมตะธรรมดาจำนวนมากไม่สามารถต่อกรกับมันได้ มันช่างน่ากลัวยิ่ง หลัวเฟิงจ้องไปที่สัตว์ร้ายที่ถูกมัดเหมือนสัตว์เลี้ยง เขารู้สึกถึงความปวดร้าวและความเจ็บปวดที่มันเล็ดลอดออกมา มันนานแค่ไหนแล้ว หลัวเฟิงถาม นานอะไรหรือ ผู้เฒ่าตกตะลึง สัตว์อวกาศตัวนี้ถูกจับมานานแค่ไหนแล้ว หลัวเฟิงถามอย่างเคร่งขรึม ประมาณยี่สิบล้านปี ผู้เฒ่าอุทาน ช่วงชีวิตของสัตว์อสูรอวกาศนั้นยาวนาน อายุขัยของผู้ครองดาวจากเผ่าเขาทองของเรานั้นมีอายุเพียง หนึ่งพัน ยุคเท่านั้น สัตว์ร้ายอวกาศตัวนี้มีมากกว่าถึงสิบเท่า ทำไมต้องล่ามมันเอาไว้ หลัวเฟิงถาม ผู้เฒ่ารู้สึกเหมือนน้ำเสียงของหลัวเฟิงไม่ถูกต้องนัก สัตว์อสูรอวกาศตัวนี้ถูกจับโดยโดเยนในตอนนั้น แต่มันปฏิเสธที่จะยอมจำนน เมื่อเผชิญหน้ากับคนในระดับโดเยน สัตว์ประหลาดอวกาศระดับสุดยอดของผู้ครองแดนนี้จึงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเขา อย่างไรก็ตาม มันยังคงเป็นสิ่งที่หายากมากดังนั้นเขาจึงจับมันไว้ ใช่แล้วโดเยนเป็นอัศวินแห่งจักรวาล โดยธรรมชาติแล้วพวกเขาจะไม่สนใจสัตว์ประหลาดอวกาศ หลัวเฟิงกล่าว อย่างไรก็ตาม สัตว์ประหลาดอวกาศนี้ดื้อรั้นมาก มันไม่ยอมจำนนตอนนั้นมันยังส่งเสียงคำรามอย่างบ้าคลั่ง เราได้ยินมันบ่อยๆ มันต่อสู้อย่างหนักจนร่างกายของมันได้รับบาดเจ็บ เส้นเลือดขนและอื่นๆเสียหาย ผู้เฒ่าซีฟานฉีอุทานว่า มันถูกผูกมัดด้วยแกนชีวิตจากร่างกายของมัน ดังนั้น ไม่ว่ามันจะดิ้นรนแค่ไหนมันก็ไร้ประโยชน์ เมื่อเวลาผ่านไป ตามธรรมชาติมันก็ยอมแพ้ในที่สุด อย่างไรก็ตาม มันยังคงปฏิเสธที่จะยอมจำนน เมื่อใดก็ตามที่มันยอมจำนนเมื่อนั้นก็ถึงเวลาปลดโซ่ตรวน หลัวเฟิงรู้สึกสั่นเมื่อได้ยิน สัตว์ประหลาดอวกาศภูมิใจและหยิ่งทะนงในตัวเองมาก เหมือนกับตอนที่เขาครอบครองสัตว์ประหลาดเขาทอง มันมีความหยิ่งทะนงอย่างเหลือเชื่อ มันอยู่สูงเหนือมนุษย์พวกมันฆ่ามนุษย์เหมือนกีฬาล่าสัตว์ บางทีมันอาจจะดุร้าย แต่นี่เป็นนิสัยโดยธรรมชาติของมัน มันเกิดมาแบบนั้น การจะให้มันยอมจำนนนั้นยากเกินไป นี่เป็นครั้งแรกที่นายท่านเห็น สัตว์ประหลาดอวกาศงั้นเหรอ ผู้เฒ่าซีฟานฉีถาม เจ้าหุยซัวนี้ทรงพลังอย่างเหลือเชื่อ เป็นสุดยอดของระดับผู้ครองแดนและสามารถเอาชนะระดับอมตะทั่วไปได้ ผมต้องแนะนำให้นายท่านรู้จักที่มาที่ไปของมันหรือไม่ หลัวเฟิงไม่ได้พูดอะไรสักคำ เขารู้มากกว่าซีฟานฉี สัตว์ประหลาดอวกาศฮุยซั่วหนึ่งในสิบสองสายเลือดสุดยอดของสัตว์ประหลาดอวกาศ มันยืนอยู่ข้างสัตว์ประหลาดเขาทอง อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่สัตว์ประหลาดประเภทกลืนกิน มันเป็นสัตว์ประหลาดประเภทการอวกาศ มันเจ้าเล่ห์และชั่วร้ายโดยธรรมชาติ ที่สำคัญมันมีหนึ่งความสามารถตามธรรมชาติ ความสามารถของมันคือการหยุดเวลา แม้ว่าจะเป็นเพียงความสามารถเดียว แต่พลังของมันก็ไม่อาจจินตนาการได้ เมื่อรวมกับความเจ้าเล่ห์โดยกำเนิดและลักษณะนิสัยที่ดุร้าย ความสามารถในการหยุดเวลาทำให้ความแข็งแกร่งในการต่อสู้และความสามารถในการหลบหนีของสัตว์ประหลาดตัวนี้น่าตกตะลึง มันสามารถยืนเคียงข้างสัตว์ประหลาดเขาทองได้อย่างสมบูรณ์ จบบทที่ ห้าสิบเอ็ด ขอบคุณที่เข้ามาช่วยติดตามรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ